สวัสดีจ้ามาพบกับยายบุญรัตน์พากินนี้อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยายบุญรัตน์ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิมากินของหวานเลยจ้ะพี่น้อง มันจ้ะพี่น้องมันมันมัน อันนี้อันก็เอิ่นว่ามัน มันนก มันนกมันเทียนว่าซานเพิ่นว่าพี่น้อง ยายเราไปกลอยู่ในป่าพุ่นเด้อนี่ อืม มันนกมันเทียนว่าซั่นเพิ่นว่า เกิดตามธรรมชาติพี่น้อง มันเนี่ยอืมบ่ บ่หัวมันพี่น้อง มันว่าซั่น จิ้มกับน้ำตาลพี่น้อง คล้ายๆเผือก แต่ เป็นตระกูลเดียวกันกับเผือกพี่น้อง แต่อันนี้มัน เกิดตามธรรมชาติพี่น้อง คล้ายๆกอยค่ะพี่น้อง เหมือนกอย มันนก มันเทียนว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นละ ผมก็เคยกินนี่ละ แม่ยายเราไปกลไปขุด แล้วว่าระวังสิล่ะไปงัดทั้งงัดทั้งงัดว่าซั่น ก็สิได้มาอยู่ งัดงัดเอา งัดปั่นงัดหน่อไม้พุ่นน่ะว่าซั่นเนี่ยระว่า แซ่บ มันนกมันเทียนพี่น้องเพิ่นว่า เกิดตามธรรมชาติ มันสิอยู่แบบคล้ายๆกอยล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นเอิ้นมันมันว่าซั่น แซ่บ เนาะ เนาะ มันจะเป็นหัวจั่งซี้ เหมือนมันแก้วเลย มันอะไรเขาเรียกมัน มันแก้วหัวแดงๆอะไรพี่น้องแต่อันนี้หัวบ่แดงหัวขาว หัวขาว อืมแซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะยายบุญรัตน์ไปก่อนนะคะคลิปนี้ค่ะ